สวัสดีค่ะ กรี๊ดสิทธิพิเศษสุดๆ แฟนลิซ่าเตรียมตัวเดนทิสเต้จะจัดแฟนมีตติ้งช่วง Blackpink ทัวร์คอนเสิร์ตในไทย เรียกได้ว่านี่เป็นข่าววงในแบบข่าวล่าสุดแล้วก็มาแรงเลยนะคะ ที่เดนทิสเต้ไทยแลนด์ค่ะ จัดให้สำหรับแฟนๆ น้องลิซ่าแบบสิทธิพิเศษสุดๆ โดยมีการเปิดเผยจาก Account อินดิสโก้ จากแพลตฟอร์ม Twitter เขาได้เผยว่าเดนทิสเต้จะจัดแฟนมีตติ้งช่วง Blackpink มาทัวร์คอนเสิร์ตที่ไทยค่ะ โดยการซื้อสินค้าเดนทิสเต้ เจ็ดร้อย บาท ได้สิทธิ์เจอลิซ่าโดย สามพัน คน ได้สิทธิ์เข้าร่วมงาน สามร้อย คนได้นั่งใกล้สุด และมีผู้โชคดีเพียง สิบ คนได้ถ่ายรูปกับน้องลิซ่าค่ะโดยน้องจะเป็นคนจับฉลากเองด้วยค่ะ โดยสถานที่ในการจัดงานนะคะนั่นคือ Royal Paragon Hall ค่ะ และค่ายให้เวลาน้องได้แค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นจริงแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเป็นไปได้ตามข่าวลือเลยค่ะ จากก่อนหน้านี้นะคะ ที่มีคนมาสปอยว่าน้องมีงานแฟนมีตติ้งที่ไทยในวันที่ เก้า ยังไงยังไงแม่ๆ น้องลิซ่า เตรียมตัวซื้อยาสีฟันเพิ่มกันเลยจ้า ข่าวนี้นะคะค่อนข้างน่าเชื่อถือค่ะ เพราะเขาได้รับอนุญาตในการมากระจายข่าวต่อแล้ว ส่วนประกาศอย่างเป็นทางการน่าจะเร็วๆนี้ค่ะ ว่าแต่ค่ายห่วงลิซ่าจังเลยนะคะ มาได้แค่ชั่วโมงเดียวเอง เราเราก็อยากเจอน้องนานๆ แอดเตรียมบนไว้ก่อนเลยค่ะ อยากเป็นหนึ่งใน สามพัน จัง และนี่ค่ะก็เป็นข่าวแฟนมีตติ้งที่ไทยของน้องลิซ่าที่แอดเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ